สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ แหม่มรัสเซียหัวร้อนถีบสาวไทยท้องแปดเดือน ไม่พอใจสั่งให้ถอดรองเท้าก่อนเข้าร้าน ปาดนะครับผม ข่าวนี้ก็ดังพอสมควรนะครับช่วงนี้ ชาวต่างชาติ มีข่าว บ่อยนะครับผม แหม่มรัสเซียหัวร้อนถีบสาวท้องแปดเดือนไม่พอใจถูกสั่งให้ถอดรองเท้า ก่อนเข้าร้านสมุนไพร บนเกาะพะงัน จากเหตุการณ์ที่นางสาวพลอยเจ้าของร้านสมุนไพร ออร์แกนิกบนเกาะพะงันอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งกำลังตั้งท้องตั้งครรภ์แปดเดือน โพสต์ให้ ให้ช่วยติดตามหญิงสาวชาวต่างชาติ ที่ใช้เท้าถีบตนเอง โดยเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้น ช่วงบ่ายวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุนางสาวพลอย ได้เดินทางเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน สภ.เกาะพะงันเพื่อให้ดำเนินคดีกับชาวต่างชาติดังกล่าวถึงที่สุด ล่าสุดวันที่ สิบเก้า มีนาที่ผ่านมานะครับหลังเกิดเหตุ ทางพลตำรวจเอกปัญญา หิรันติมานนท์ ผู้กำกับการสภ.เกาะพะงันพร้อมด้วย ทีมนะครับทีมตำรวจนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนะครับได้ติดตาม นางเอเอเลนาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีสัญชาติรัสเซียผู้ก่อเหตุพร้อมด้วยนางสาวพลอย ผู้เสียหาย เดินทางเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นดังกล่าว โดยหลังที่ทั้งผู้ก่อเหตุและผู้เสียหายได้เจอหน้ากัน ทางผู้เสียหายก็แสดงความขอโทษผู้เสียหายที่ก่อเหตุลงไป โดยทางด้านนางสาวพลอยผู้เสียหายเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า ขณะนั้นตนกำลังอยู่ในร้าน ซึ่งมีลูกค้าชาวต่างชาติสองคน กำลังอยู่ในร้านส่วนผู้ก่อเหตุเปิดประตูเดินเข้ามาในร้าน โดยไม่ได้ถอดรองเท้า และถือแก้วน้ำเข้ามาด้วย ตนเองก็พูดกับผู้ก่อเหตุว่ากรุณาถอดรองเท้าด้วยเนื่องจากเป็นนโยบายของทางร้าน เพื่อต้องการที่จะดูแลความสะอาดภายในร้าน เนื่องจากร้านตนเป็นร้านขายสินค้าสมุนไพรออร์แกนิก แต่ผู้ก่อเหตุไม่พอใจด่าทอต่อว่าตน ด้วยคำหยาบคายก่อนที่จะใช้เท้าถีบ เข้าที่ง่ามขาและต้นขารวมสองครั้งตนตกใจ ได้แต่กุมท้องตัวเองไว้เพราะตั้งท้องแปดเดือน เมื่อเกิดเหตุแม่ของตนก็ได้ผลัก ผู้ก่อเหตุให้ออกไปจากร้านก่อนปิดประตูร้านหวั่นผู้ก่อเหตุจะมาทำร้ายหลังก่อเหตุออกไปจากร้าน ตนก็ได้ตามไปถ่ายรูป เพื่อจะได้ติดตามตัวมาดำเนิน คดีให้ถึงที่สุดซึ่งสอดคล้องกับภาพวงจรปิด ที่อยู่ใกล้ร้านของผู้เสียเสียหาย ที่บันทึกภาพผู้ก่อเหตุเดินเข้าไปในร้าน ก่อนจะเกิดเหตุในร้านจากนั้นไม่นานผู้ก่อเหตุได้วิ่งออกจากร้านและ รีบขึ้นรถจักรยานยนต์ แล้วมีรถจักรยานจักรยานยนต์มารับไปนะครับ แม้ทางผู้ก่อเหตุจะกล่าวขอโทษในสิ่งที่ ทำกับ ตนลงไปในส่วนที่เขายอมรับผิดมาขอโทษตนพร้อมรับขอโทษ และในส่วนของทางกฎหมายก็ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ ขึ้น กับใครอีกไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงกล้าใช้เท้าถีบ คนที่ตั้งท้องแปดเดือนได้ลงคอแบบนี้นะครับ ข่าวล่าสุดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำรวจเกาะพะงันนำตัวหญิง รัสเซียส่งฟ้องศาลจังหวัดเกาะสมุย หลังก่อเหตุถีบหญิงท้องเกาะพะงัน พร้อมเสนอตรวจคนเข้าเมืองสุราษฎร์ธานี พิจารณาเพิกถอนวีซ่า สรรหามาให้ดู nai phon นำข่าวเรา ความคืบหน้ามาฝากทุกท่าน เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับเพราะว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยว มาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยไม่ขาดสายเป็นจำนวนมากติดอันดับ ของโลกเลยนะครับเมืองไทยช่วงนี้นะครับ ช่วยกันดูแล ต้อนรับนักท่องเที่ยว ด้วยความสุภาพอ่อนโยน เห็น อะไรที่ ไม่ สมมาพาควร ก็ แจ้ง เจ้าหน้าที่ ผู้ดูแลความสงบนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับทุกท่านขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ